สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนกัดลายเสื้อกล้ามสวยๆแบบนี้นะคะ ซึ่งวิธีการทำก็ไม่ยากเลย ไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำเสื้อที่ชุบน้ำแล้วปั่นหมาดมานะคะ ให้วางในลักษณะนี้นะคะ ตัวช่วยในวันนี้นะคะ พี่อ้อมก็จะใช้เป็นตะเกียบในการหมุนนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าถ้าเราใช้ส้อมนะคะ อาจจะทำให้เสื้อเป็นรูได้นะคะ มาเริ่มหมุนกันเลยนี่นะคะ เราก็จะจับจุดกึ่งกลางประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ทำการหมุนได้เลยค่ะ นะคะ ขั้นตอนหมุนค่อนข้างจะสำคัญนะคะ เพราะว่าลายเสื้อจะสวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับตอนหมุนด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็หมุนด้วยจัดไปด้วยนะคะ นี่ค่ะ เมื่อได้แบบนี้แล้วเราก็กดไว้นะคะ แล้วดึงตะเกียบออกค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็ใช้หนังยางนะคะ ในการรัดนะคะ เพื่อไม่ให้เสื้อเสียทรงนะคะ นี่ค่ะ รัดเข้ามาเลย นี่นะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำมาวางบนตะแกรงนะคะ นี่นะคะ ซึ่งรองด้วยกระมังแบบนี้ค่ะ วางไว้แบบนี้เลย แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ แนะนำให้ใส่ถุงมือนะคะ นี่นะคะ เพราะว่าบางคนอาจจะแพ้ไฮเตอร์ก็ได้นะคะ เราก็ป้องกันไว้นะคะ แล้วก็สวมแว่นด้วยค่ะ นี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำไฮเตอร์นะคะ นี่นะคะ วันนี้ก็จะเป็นไฮเตอร์สำหรับผ้าขาวค่ะ ซึ่งพี่อ้อมก็ได้ทำการเทใส่ขวดน้ำแบบนี้นะคะ ซึ่งเราก็จะเจาะรูที่ฝาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แล้วเราก็จะเทลงบนเสื้อได้เลยค่ะ วันนี้นะคะก็จะเทแค่ครึ่งตัวนะคะ นี่ค่ะ เทเข้าไปเลย เทเข้าไปเยอะๆเลยนะคะ ให้ชุ่มๆเลย นี่นะคะ แล้วเราก็พลิกมาค่ะ เทอีกฝั่งหนึ่งนะคะ เทให้ชุ่มๆเลย นี่นะคะ เราก็จะทิ้งไว้ครึ่งชั่วโมงนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ หลังจากผ่านไป30 นาทีแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะแกะหนังยางที่รัดออกนะคะก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะคือส่วนที่โดนไฮเตอร์นะคะและส่วนที่ไม่โดนไฮเตอร์นะคะนี่ค่ะเราก็แกะหนังยางที่รัดออกนะคะ นี่นะคะหลังจากที่แกะหนังยางออกเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะได้กับลายนี้นะคะลายสวยๆแบบนี้นะคะนี่นะคะทั้งด้านหน้าและด้านหลังค่ะ นี่นะคะ นี่นะคะหลังจากนั้นก็ให้นำไปล้างแล้วก็ซักอีกหนึ่งรอบนะคะก่อนที่จะทำการสวมใส่ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นวิธีการกัดสีเสื้อเองแบบง่ายๆนะคะน้องๆก็ลองนำไปทำดูนะคะสำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
สวดสวด